ราชวงศ์กาตาร์ได้เตรียมมอบเครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด แปด ที่เรียกกันว่าพระราชวังบินได้นะครับให้แก่ประธานาธิบดีทรัมป์เพื่อใช้เป็น Air Force One ชั่วคราว หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับกาตาร์ก็ได้ปฏิเสธว่าเป็นของขวัญ แต่เป็นเพียงการให้ใช้งานชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของฝ่ายกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และถ้าหากว่าถูกใช้งานจริงนะครับก็ต้องเข้ารับการปรับปรุง พร้อมกับรับการอนุมัติจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก่อน โดยโดนัลด์ทรัมป์นะครับยังได้โพสต์ข้อความลงบน Truth Social ว่าเครื่องบินนี้ถูกเสนอให้เขาได้ใช้ฟรี ซึ่งเป็นการทำธุรกรรมที่เปิดเผยต่อสาธารณะและโปร่งใสเป็นอย่างมาก ซึ่งจะสร้างความสำคัญให้กับพรรคเดโมแครตที่ยืนกรานว่าเราต้องจ่ายเงินจำนวนสูงสุดสำหรับเครื่องบินลำนี้ ทั้งนี้นะครับเครื่องบินปัจจุบันของทำเนียบขาวนะครับก็มีอายุที่เก่ามากแล้ว แล้วก็ใช้งานมานานกว่า สามสิบ ปี อย่างไรก็ตามกาตาร์นะครับยังเคยมอบเครื่องบินส่วนตัวเป็นของขวัญให้กับประเทศอื่นมาแล้ว โอ้โหก็รวยอะครับ เอาไปเลยเครื่องบินหนึ่งลำแหม